สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูโบนะคะ วันนี้คุณครูโบมีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆได้ทำนะคะ วันนี้คุณครูโบมีงานประดิษฐ์พี่วัวแสนสนุกค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะเด็กๆ มาดูอุปกรณ์การทำของครูโบเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ กาวค่ะ อันนี้คือหน้าวัวค่ะ อันนี้คือลำตัวค่ะ และนี่คือ ขา อันนี้คือหาง อันนี้คือเต้านมวัวค่ะ และคือ ที่สานนะคะ ขาดไม่ได้เลยค่ะ ก็คือสีนะคะคุณครูโบจะใช้ทั้งหมด3สีนะคะ มีสีดำ สีน้ำตาล และก็ สีครีมค่ะ โอเค วันนี้เด็กๆมาเริ่มกันเลยค่ะ เย้ เด็กๆมาดูเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ คุณครูโบจะระบายสีหน้าวัวก่อนนะคะ ครูโบจะเริ่มระบายที่เขาของวัวนะคะ โดยใช้สีดำ เวลาที่เด็กๆระบายนะคะ ระวังอย่าให้มันออกนอกเส้นนะคะ กดลงไปให้สีเข้มๆมันจะได้สวยงาม แล้วคุณครูโบมาระบายที่เขาของวัว เด็กๆทำตามได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะครูโบจะมาระบายที่ผมของวัวโดยใช้สีน้ำตาลนะคะ ระบายให้เข้มๆเลยนะคะ พยายามไม่เห็นสีขาวเลย เห็นไหมดูของครูโบ ต่อไปนะคะครูโบจะใช้สีครีม ในการระบายที่ปากของวัวนะคะ ตอนนี้คุณครูโบระบายหน้าแม่วัวเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ชิ้นที่2ที่ครูโบจะระบายคือเต้านมวัวนะคะ โดยใช้สีครีม เห็นไหมพยายามไม่เห็นสีขาวนะคะ ตอนนี้คุณครูโบเสร็จแล้ว2ชิ้นนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ หางไม่ต้องระบายนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาระบายขาของวัวนะคะ มีทั้งหมด 1 2 3 4 ขานะคะ โดยใช้ สีดำนะคะ ครูโบจะระบายที่ เท้านะคะ 1 2 3 4ครูโบระบายสีครบแล้ว ต่อไปนะคะ เราจะมาสานก่อนค่อยมาประกอบเป็นตัววัวนะคะ เด็กๆหยิบแผ่นนี้ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาสานตัวก่อนนะคะ เด็กๆเห็นไหมกระดาษสีดำที่คุณครูโบตัดให้นะคะ มีทั้งหมด4ชิ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มชิ้นที่1กันเลย โอเค เด็กๆต้องใช้วิธีสอดนะคะ ครูโบจะใช้วิธีสานเด็กๆจิ้มลงอย่างนี้ นี่ไงคะสอดลงไปข้างหลัง ดันขึ้นมาข้างหน้า ก็ ครูโบเสร็จแล้ว1โอเค ดูชิ้นที่2นะคะ เราจะสอดมาด้านหลังนะคะ ข้างหลัง มาข้างหน้า ดัน ครูได้2เส้นแล้ว ดูเส้นที่3นะคะ เหมือนกับเส้นที่1เลยค่ะ โอเคเส้นที่4เหมือนกับเส้นที่2นะคะสอดมาจากด้านหลังนะคะ เด็กๆดู สอดลงไปในรูนะคะเนี่ยเห็นไหมที่ครูตัดให้อยู่ เด็กๆดูค่ะนี่คือเราสานเสร็จแล้วเด็กๆดูนะคะ ดูข้างหลังด้วย โอเค ต่อไปนะคะเราจะมาประกอบตัวกันนะคะ เด็กๆอย่าลืมกาว เตรียมกาวเลยค่ะ ครูโบจะติดที่หน้าก่อนนะคะ ทากาวตรงนี้นะคะ นี่เลย ต่อไปนะคะ ติดนมวัวนะคะ ทากาวนะคะ ครูโบทำผิด นี่ลูก ติดอย่างนี้นะคะ โอเค ต่อไปนะคะติดขา ขากาวก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ขา และสุดท้ายคือ หางนะคะ
เด็กๆคะเป็นไงบ้างคะพี่วัวของคุณครูโบ ถ้าเด็กๆคนไหนสนใจนะคะสามารถให้คุณพ่อคุณแม่นะคะตัดเหมือนที่คุณครูโบสอนเลยทำตามขั้นตอนเลยนะคะวันนี้คุณครูโบก็ไม่มีอะไรแล้วสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย